โย บอกกับตัวเองว่าไม่ต้องคิดไม่ต้องไปแคร์อะไร ไม่ต้องใส่ใจ บอกกับตัวเอง บอกกับตัวเอง yeah yeah yo บอกกับตัวเองใครจะคิดกับเราแบบไหนไม่ต้องแคร์อะไรสิ่งที่มึงทำมาเจอมาก็ไม่ได้เจอแบบกูอยู่แล้วไงกูก็เป็นของกูกันเองงี้แล้วมึงเป็นควยละดูผิดมึงดูใหม่กูไม่คิดแค่กูว่าแต่การใหญ่ล้มเหลวมาสักเท่าไหร่กูไม่ติดกับมันเอาส้นตีนเหยียบมันและก็ฟ้าแสงเทียนไม่มีดับนี่ใส่รวยๆอวยอวยไปใช้กับแม่มึงเหอะครับจะเกิดไม่เกิดกูไม่เคยคิดโทษตัวเองไม่แคร์ว่ามึงประเสริฐหรือธุรกิจมึงใหญ่เกิดความคิดมึงคงเตลิดไม่ใช่ว่าเลขบัญชีมึงเยอะแล้วมึง perfect เหาะเหินกูหาเงินในครอบครัวกับลูกที่เกิดเข้ากับกูมึงมาถามอยากบวกกูมึงก็มาเปิดสันดานบางคนก็ทำเป็นดีเกินสุดท้ายลับหลังไม่ต่างจากเดิมและแล้วมันก็พังเกินกูแค่รักและเป็นปรัชญาไม่ได้เกี่ยวว่ากูจะสูบกัญชาไม่สูบกัญชาไม่มีอะไรที่จะทำให้กูเลิกใจกูเอาแต่หาเรื่องคว้าไม่เคยแค่จะได้อะไรกลับมาสิ่งไอ้พวกหมิ่นเห็นได้แต่เห็นกูไปข้างหน้ากูไม่เคยทำอะไรให้ใครเขาแม่งร้อนและมึงร้อนเองและมึงเป็นควยและมึงแม่งก็ร้อนกันเองขอโทษที่กูแม่งรันในเพลงแล้วมึงจะอะไรกันนักหนากูติดแล้วเหมือนกูติดชากูแรปเปอร์เว้ยไม่แคร์อยากจะกัดอะไรก็กัดมาอยากเห่าอะไรก็เห่ามายังไงซะกูก็ไม่ล้มเลิกศรัทธานักเลงนักร้องนักแรปนักฆ่ากูแค่นักแต่งแรปแต่งเพลงธรรมดาไม่ตามวาสนากูจัดเลยทำไมต้องปรึกษาโถเหมือนแม่มึงไม่มีหัวสมองคิดอะแต่มึงไม่มีความมั่นใจอะกูถามดิเถอะมึงต้องการแรงบันดาลใจหรือความมั่นใจจากใครวะขนาดตัวเองมึงยังไม่เป็นตัวเองเลยก็มึงไม่มีทางที่จะเป็นได้อะและสิ่งที่กูแม่งแรปอยู่เนี่ยมึงไม่มีทางจะแรปได้อะก็มึงคงรู้ดีว่ามันไม่ใช่ของง่ายถ้าง่ายมันก็ทำกันหมดและกูไม่เห็นมีไอ้ตัวไหนเจ๋งเลยมีแต่ไอ้ตัวกากอะไอ้เย็ดแม่โยโย่ไหนว่าของจริงของแท้กูเห็นแม่แต่ fake แซะโยมีแต่คำแซะไอ้นั่นไม่ถูกใจนี่แม่ก็พิมพ์หน่อยละโยความคิดที่ออกมาจากสมองและกดผ่านพี่แม่พี่กูว่าควรพอทีเหอะสัตว์เหอะสัตว์ยัดแม่กูไม่อยากจะฟังไม่ต้องแคร์อะไรแล้วไม่ต้องคิดมันขอโทษที่กูแม่ยังรันกับความเชื่อมั่นไม่ได้เกี่ยวกับมึงจะจุดไฟให้กูทำไอสัตว์ yeah yo มันคงจะพังเกินแล้วมันก็หมาจัดแล้วมันก็คงจะแก้ยากเกิน และใครอยากเป็นลูกหมาของมันหรือใครอยากเป็นสมุนของมันมึงก็ฟังมันดีเอาดิเชิญ